สวัสดีค่ะใหม่สูงค่าเรามารู้จักพี่น้องชาวไทยใหญ่และข้อมูลพื้นฐานของชาวไทยใหญ่กันนะคะไทยใหญ่มีถิ่นฐานตั้งเดิมในรัฐฉานประเทศเมียนมามณฑลยูนนานของประเทศจีนแคว้นอัสสัมของประเทศอินเดียและภาคเหนือของประเทศลาวปัจจุบันตั้งถิ่นฐานอย่างหนาแน่นในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงรายเชียงใหม่ในอดีตชาวไทยใหญ่มักตั้งถิ่นฐานในที่ราบหุบเขาที่มีแม่น้ำไหลผ่านมีการดำรงชีพด้วยการปลูกข้าวบนพื้นราบคนกลุ่มนี้มีองค์ความรู้ในการสร้างเหมืองฝายการรักษาโรคด้วยหมอสมุนไพรหรือสลายยาในขณะเดียวกันยังมีอัตลักษณ์ที่โดดเด่นนอนในงานปอยสางลองหรืองานบวชสามเณรเพื่อสร้างมหากุศลให้แก่บิดามารดาไตหรือที่รู้จักกันทั่วไปในชื่อไทยใหญ่โดยความหมายของคำว่าไตนั้นหมายถึงคนขณะที่ชื่อเรียกไทยใหญ่นั้นเป็นชื่อที่คนไทยภาคกลางใช้เรียกคนไตหรือกลุ่มคนที่อยู่ในลุ่มน้ำสารวินส่วนชื่อเรียกเงี้ยวเป็นคำที่คนยวนในล้านนาใช้เรียกพวกเขาแต่เป็นคำที่คนไทยใหญ่ไม่ชอบเพราะส่อไปในทำนองดูถูกในขณะที่ฉานนั้นเป็นอีกชื่อเรียกหนึ่งที่ชาวพม่าใช้เรียกชาวไตจวบจนยุคอาณานิคมชาวอังกฤษก็เรียกชื่อนี้ตามอย่างพม่าในขณะที่เจ้าของวัฒนธรรมเองประสงค์ให้คนทั่วไปเรียกตนเองว่าไตมากกว่าชื่ออื่นขณะเดียวกันชื่อเรียกนั้นมีการใช้สลับไปมามีความลื่นไหลและพลวัตขึ้นอยู่กับมิติความสัมพันธ์ไตหรือไทยใหญ่อาศัยอยู่ในแผ่นดินใหญ่เอเชียในตอนเหนือของเวียดนามตอนใต้ของจีนตอนเหนือของลาวไทยพม่าและในแคว้นอัสสัมด้านตะวันออกของอินเดียในประเทศไทยนั้นกระจายตัวอยู่ในหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือมายาวนานก่อนยุคการขีดแบ่งเส้นพรมแดนอาศัยอยู่หนาแน่นในจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนในอดีตมีบทบาทสำคัญในการค้าทางไกลด้วยวัวต่างม้าต่างเดินทางเชื่อมโยงเส้นทางการค้าในตอนใต้ของจีนพม่าตอนเหนือของไทยเข้าสู่ประเทศลาวชาวไทยใหญ่บางส่วนตั้งชุมชนกระจัดกระจายไปในเส้นทางการค้าในยุคพระเจ้ากาวิละปกครองเชียงใหม่นั้นเรียกได้ว่าเป็นยุคเก็บผักใส่ซาเก็บข้าใส่เมืองเมื่อเกิดการสู้รบชนะได้รวบรวมผู้คนจากดินแดนต่างๆเข้ามาตั้งถิ่นฐานในดินแดนล้านนาผู้คนหลากหลายชาติพันธุ์ถูกอพยพมาจากชุมชนเดิมและให้กระจายไปอาศัยยังที่แห่งใหม่เกิดเป็นชุมชนชาติพันธุ์กระจายอยู่ทั่วไปทั้งในเขตเมืองเชียงใหม่และรอบนอกในขณะที่กลุ่มชาวไตอีกกลุ่มเคลื่อนย้ายเข้ามาในประเทศไทย ในช่วงความไม่สงบภายในประเทศพม่าผนวกกับแรงดึงดูดด้านแรงงานในประเทศไทยส่งผลให้ชาวไตจากหลายเมืองในรัฐฉานเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยทางด้านทิศเหนือเพื่อเข้ามาหางานทำและกระจายออกมาสู่จังหวัดอื่นๆโดยเฉพาะเมืองที่ต้องการแรงงานในกิจกรรม สามดี เช่นสมุทรสาครสมุทรปราการและกรุงเทพมหานคร ปัจจุบันคนทั้งสองกลุ่มยังคงดำรงอยู่ในสังคมไทยในสถานะที่ต่างกันกล่าวคือคนไตดั้งเดิมติดแผ่นดินมีความเป็นอยู่ที่ยึดโยงกับชุมชนท้องถิ่นและความเป็นรัฐไทยผสมกลมกลืนกับสังคมและวัฒนธรรมแบบไทยขณะที่คนไตกลุ่มใหม่ที่เข้ามาเป็นแรงงานนั้นอยู่ในสถานะของแรงงานที่ขับเคลื่อนกิจกรรมทางเศรษฐกิจในประเทศไทยทั้งที่มีสถานะถูกกฎหมายและผิดกฎหมายในแง่มุมของวิถีวัฒนธรรมคนไตทั้งสองกลุ่มได้รับการยอมรับอย่างมากเนื่องด้วยความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้าสอดคล้องกับสังคมพุทธในประเทศไทยพื้นที่ทางศาสนาพื้นที่ของพิธีกรรมและศิลปกรรมจึงเป็นพื้นที่หลักที่คนไตใช้แสดงออกถึงอัตลักษณ์และตัวตนเช่นการบวชลูกแก้วหรือปอยส่างลองการรำโตรำนกกิ่งกะหลาอันเป็นศิลปะการถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาผ่านงานศิลปะทั้งสิ้นจากข้อมูลดังที่กล่าวมานี้ยังมีประวัติศาสตร์อีกมากมายที่เล่ายังไม่จบเอาไว้จะมาเล่าให้ฟังอีกคลิปหนึ่งนะคะขอบคุณที่รับฟังจนจบนะคะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ